นี่ครับพี่น้องกับข้าว กับข้าวแลง เห็นบ่ครับนี่มะเขือ หาเก็บมะเขือก่อน เก็บมะเขือไปผัด มื้อนี้พามาสวนครับ ตัดหญ้ามาเช้านะ เบิ่งบวบก่อนนะบวบมี นี่ครับข้างบวบ บวบมีลูกอ่อนบ่ เบิ่งไหนแล้วบัดนี้ นี่ครับ บวบบวบ เฮ็ดข้างแบบอีสานอีสานบ้านเฮาเนี่ยเฮ็ดข้างไว้ จะแก่บ่ดูนี่เบิ่งซอยกันเบิ่งให้เด้อ นี่ก็อีกสักมื้อสองมื้อได้กินแล้วมั้ง นี่แก่แล้วครับ กำลังขึ้น นี่อีกลูกหนึ่ง บวบปลอดสาร แม่งลูกนี้ มาจากไหนแล้วเนี่ย แก่ยังแก่แล้วตัวนี้ มัวแต่อยู่น้ำไก่พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้ลงมาสวนตัดหญ้าแล้วก็เข้าบ้าน ฮ้อน ถั่วถั่ว ผัดใส่หมูพี่น้องเอ้ย เก็บถั่วก่อน บ่ได้ฉีดยาแล้วครับ ปล่อยธรรมชาติ ถั่วไปผัดไปตำส้ม คือมาโคตรละงองละแง่งแต่บัดนี้ถั่ว ถั่วโคตรละงองละแง่งอยู่ นี่นะครับถั่วปลอดสารครับ ปุ๋ยยาบ่ได้ใส่หรอกปลูกทิ้งอย่างเดียว รอกินครับ เบิ่งว่ายัง ปล่อยไว้ โคตรละงองละแง่งปานอิหยังโลด ย่างเก็บถั่วก่อนพี่น้อง <coughs> พอแล้วแลงอยู่เดะ กระเจี๊ยบก็มี แต่แก่เบิดแล้ว ปลอดสารเบิดทุกอย่างครับอยู่บ้าน ปลูกไว้กินเอง ถั่ว ถั่วบักถั่วเก็บบ่ได้เฮ็ด ทิ้งไว้นี่แหละ กระเจี๊ยบมันแก่แล้วเก็บไว้เป็นพัน กินบ่ทัน เบิ่งไปอย่างต้น งูลงโค้งลงโค้งอยู่ เก็บถั่วก่อนพี่น้อง เบิ่งกระเจี๊ยบเนี่ย แก่เบิดละ ปล่อยไว้เป็นพันมีอ่อนอยู่ ไปเก็บมันอ่อนไว้ลวกกินน้ำจิ้มน้ำพริก โอ้ยบักอึก็มีเด้อเนี่ย บ่แม่นมีแต่บักถั่วเด้บักอึก็มีครับ นี่ล่ะเถามัน เบิ่งมันน่าแก่ก่อนนะ แก่ยังดูเนี่ยไหนแก่แล้วมั้ง แก่แล้วครับเดี๋ยวจะไปไว้ ผัดใส่ไก่ นี่บักเขือผัดแล้วครับผัดใส่ไข่ ถั่วก็ไว้ตำครับ ใส่ถุงจักบาทก่อน นี่ครับ นี่แหละครับสวน เดี๋ยวพาไปเบิ่งบกบกฮุงกระแดงครับ บ่แม่นบักฮุงเตี้ยเด้บักฮุงกระแดง นี่มันคือแก่แล้วเบิ่ง แก่แล้วมั้งเนาะครับเนี่ย น่าสิแก่แล้วเนี่ย กล้วยครับเบิ่ง กล้วยนี่คือกล้วย กล้วยน้ำว้าครับ <coughs> เวลาปลูกก็ตัด เอาแต่ไอ้รากมันนะแต่โคนมันแล้วก็ต้น ต้นไว้ซับให้ไก่ เบิ่งต้นบ่เป็นหยัง ต้นอวบต้นยาวเด้ มาเบิ่ง แบบอินทรีย์ครับ ปุ๋ยยาบ่ต้องใส่ปลูกเองอย่างเดียว เบิ่งต้นเขาครับ มาเบิ่งปีเด้อบัดนี้ แม่มันนั่น เบิ่ง บ่ได้ซูมครับเนี่ยธรรมดาเลยนะปี ปีส่ำนี้ลูกสิส่ำไหนครับเนี่ย ปลูกแบบเอารากปลูกนะตัด ตัดแล้วก็เอารากลง เอารากฝังไว้ เบิ่งไปยังครับ เดี๋ยวต้นข้างๆนี่ต้องต้องตัดออกครับให้ ให้ลูกมันอวบๆงามๆเบิ่งครับปี แม้เครือนี่คือใหญ่อยู่ครับเนี่ย สมบูรณ์ดีครับ ไม้พาไปเบิ่งไอ้บักฮุ่งกระแดงครับ บ่แม่นบักฮุ่งเตี้ยเด้ ตัดมื้อเช้าครับ บอนก็มีครับ อึดบ่อยาก ของกินหลายบ่ครับ ไผ่เพย ต้นบอนเต็มอยู่ นี่ครับ บักฮุ่งกระแดงครับ บ่แม่นบักฮุ่งเตี้ยเด้บักฮุ่งกระแดง เบิ่งครับ ต้นบ่ทันไหนเลยออก เตรียมออกลูกแล้ว ต้นทันท่วมหัวเลยครับ ออกลูกของมึงละ เบิ่งว่าต้นออกแตก ดอกแตกนี่เต็มอยู่เนี่ยบักฮุ่งกระแดง